สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Carmela Montez นะครับผมพร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่จะได้ในระดับ 5 ดาวนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับผม
Sweet, innocent little
สำหรับภารกิจนี้ในระดับ 5 ดาว PS4 นะครับผม
Looks like
Auto Aim เนี่ยก็ จะไม่ทำงานนะครับ
melt in her mouth, but make no mistake,
ผมเลยจะแนะนำว่าให้ใช้การ์ด Panic Bag นะครับผมเพราะว่าเวลาใช้
this is one stone cold killer.
Dead Eye เนี่ยจะได้ยิงง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พกขวดยาเพิ่มเลือดไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าอาจจะต้องใช้นิดนึงนะ
Vicious dog. By the time you realize, you'll already be dead.
ครับ โดยเริ่มภารกิจนะครับผมเขาเนี่ยก็จะให้เราไปบุกแคมป์ของคาเมล่าเลยนะครับแต่ผมเนี่ยจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าไปที่ต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะครับผมโดยให้เพื่อนๆหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาก่อนเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยส่องไปที่หน้าโรงนานะครับผมว่ามีรถป้อมปืนของคาเมล่าไหมโดยมันจะสุ่มอยู่3เหตุการณ์นะครับผม แบบแรกนะครับผมหากรถป้อมปืนเนี่ยไม่ได้อยู่หน้าโรงนานะครับผมใกล้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าขยับจากต้นไม้นั้นมาอีกนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยใกล้เพื่อนๆเนี่ยรอแป๊บนึงนะครับผมสักพักเนี่ยรถป้อมปืนของคาเมล่าเนี่ยก็จะมานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ปืนไรเฟิลเล็งไปที่คนขับทั้ง2คนเลยนะครับผมโดยรีบยิงให้มันตายทั้ง2คนเลยนะครับเพราะหากยิงตายแค่คนเดียวหรือว่าไม่ตายเลยเนี่ยเดี๋ยวมันได้ขี่รถมาจอดที่แคมป์นะครับผมแล้วเราเนี่ยจะจัดการมันยากนะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆยิงคนขับตายทั้ง2คนแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ไรเฟิลยิงตรงช่องป้อมปืนต่อเลยนะให้สังเกตตรงเป้าเรานะครับผมว่าขึ้นสีแดงไหมถ้าขึ้นสีแดงเนี่ยก็แปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะยิงโดนนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาระยะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆไปใกล้เกินไปเนี่ยอาจจะโดนมันรัวปืนใส่ได้นะพอยิงไปประมาณ 5-6 นัดนะครับผมเจ้าคาเมล่าเนี่ยก็จะลงจากรถหนีเราเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยขี่ม้าตามไปจับมันเลยนะ สำหรับแบบที่2นะครับผมถ้ามีรถป้อมปืนอยู่หน้าโรงนาแล้วเจ้าคาเมล่าเนี่ยก็อยู่ข้างๆรถด้วยนะครับ สำหรับแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าอ้อมไปข้างหลังโรงนานะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรออากาศที่กำลังจะออกจากประตูหลังก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันออกมานะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปรวบตัวเจ้าคาเมล่าที่อยู่ข้างๆรถเลยนะครับผม
Pero ayer seguía flojo y desperdicié 12 balas persiguiendo al granjero.
Mis hombres escucharon que los gringos aumentaron el precio por mi cabeza. Y es mucho más difícil chingarse a un cazarrecompensas que a un granjero. Y aquí estamos. Sigo esperando. Muchos hombres quieren unirse a los del Lobo y demostrarme su valor. Quizá les pida que te despellejen vivo. Seguro. Ándale, amigo.
และหลังจากที่จับเจ้าคาเมล่าได้แล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นรถป้อมปืนไปเลยนะครับผมแล้วก็กราดยิงพวกลูกน้องมันให้หมดเลยนะครับแนะนำว่าก่อนขึ้นรถเนี่ยให้กินยาเพิ่มเลือดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราโดนยิงมากๆเนี่ยก็อาจจะตายได้เช่นกันนะ
You will regret touching me.
แล้วพอเรายิงจนลูกน้องมันเริ่มซานะครับผมก็ให้เราเนี่ยพาคาเมล่าเนี่ยขึ้นม้าหนีเลยนะครับ สำหรับแบบที่3นะครับผมก็จะมีรถป้อมปืนอยู่หน้าโรงงานนะครับผมแต่ว่าเจ้าคาเมล่าเนี่ยจะอยู่ในบ้านนะครับสำหรับแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆทำแบบที่แล้วได้เลยนะครับผมก็คือไปทางหลังแคมป์รอกาดเดินออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไปขึ้นรถป้อมปืนเลยนะ และหลังจากที่เพื่อนๆขึ้นรถป้อมปืนได้แล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกราดกระสุนใส่พวกลูกน้องมันเลยนะครับแล้วพอเรายิงไปสักพักนึงเนี่ยเจ้าคาเมล่าเนี่ยก็จะหนีออกจากบ้านนะครับผมให้เราเนี่ยรีบตามไปจับมันเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะขี่ม้าหนีเรายาวเลยนะให้เราเนี่ยรีบไปรวบจับมันก่อนเลยนะครับผม
This is not over. Lo prometo. ¡Suéltame, imbécil!
และในช่วงที่เพื่อนกำลังจะเอา bounty ไปส่งนะครับผมก็จะมีลูกน้องของมันเนี่ยขี่ม้าตามยิงเราด้วยนะให้เพื่อนๆเนี่ยหันไปยิงพวกมันด้วยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าคาเมล่าเนี่ยก็จะดิ้นหลุดนะทำให้เราเนี่ยจะโดนลุมยิงเละเทะเลยเวลาตอนจะไปตามจับคาเมล่ากลับมานะ เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะเป็นอันเสร็จภารกิจ Legendary Bounty Carmela Montez นะครับผม และนี่ก็คือเงินกับทองที่ได้จากภารกิจนี้นะครับ
Well, you'll get the going rate as soon as they're in a cell. Take 'em down there.
สรุปแล้วภารกิจของ Carmela Montez นะครับผมก็เป็นภารกิจที่ได้เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะมายากตรงที่เราเนี่ยจะไม่สามารถใช้ Auto Aim บน PS4 ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับภารกิจนี้นะครับผมหากจะเล่นเก็บตังค์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ในเรื่องความมันในการใช้ป้อมปืนเนี่ยอันนี้ก็คือสุดยอดของภารกิจเลยนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Legendary Bounty Carmela Montez นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายของ Legendary Bounty แล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่รับชมกันมาถึงคลิปนี้เลยนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ